สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ ชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนก็มาพบการเรียนออนไลน์กับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อวานนี้คือในวันจันทร์คุณครูได้ สอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเขียนเล่าเรื่องนะคะแต่เมื่อวานนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนจากการที่ว่านักเรียนไปเที่ยวมานะคะว่านักเรียนไปเที่ยวไหนบ้างอะไรยังไงนักเรียนก็เขียนไป นี้สำหรับภาระงานในวันนี้ ก็ยังต่อเนื่องกับการเขียนเล่าเรื่องนักเรียนก็ดูทบทวน ใบความรู้นะคะให้ดีว่าการเขียนเล่าเรื่องนี้มีอะไรบ้างตามที่ใบความรู้นะคะแต่วันนี้ในชั่วโมงนี้ครูจะให้นักเรียนเขียนเล่าเรื่อง ความประทับใจ จากสถานที่ที่นักเรียนได้ไปมาหรือทัศนศึกษา นักเรียนอยู่ชั้นป ห้า เมื่อตอนป หนึ่ง นักเรียนได้ไปที่ไหนมาบ้างหรือป สอง ป สาม ป สี่ นะคะนักเรียนเอาเรื่องในอดีตก็ได้ หรือไม่ใช่ทัศนศึกษาไปกับคุณพ่อคุณแม่ นะคะก็เขียนเล่าเรื่องมาตามหัวข้อในใบงานนะคะทีนี้ครูจะอธิบาย ใบงานนะคะ ใบงานก็คือครูจะให้นักเรียนเขียน เมืองแห่งความประทับใจ ก็คือสถานที่แหละค่ะที่นักเรียนไปนะคะ ก็โดย ย่อหน้าที่หนึ่ง ในใบงานก็คือเมื่อวันหยุดนักเรียนไปวันหยุดวันไหนอะไรยังไงเท่าที่นักเรียนจำได้นะคะ นักเรียนก็ลงมา เขียนมาว่าเมื่อวันหยุดข้าพเจ้าได้ไปไหนอย่างไรนะคะพ่อขับรถไปไปที่ไหน ไปถึงจังหวัดอะไร นะคะนักเรียนเล่ามา แล้วพอถึงที่นั่นแล้วนักเรียนชอบอะไรบ้าง ของสถานที่ที่นักเรียนไป นะคะ นักเรียนได้หรือว่าบางคนอาจจะไปเดินซื้อของซื้ออะไรคะเออนักเรียนก็เขียนมารายละเอียดมาให้หมดนะคะได้ซื้ออะไรมาบ้าง ประการสุดท้ายนักเรียนก็สรุป ฉันคิดว่าการที่เราได้ไปเที่ยวที่สถานที่แห่งนี้ เกิดประโยชน์อะไรกับนักเรียนบ้างได้ความรู้อะไรบ้างนักเรียนก็เขียนมาให้หมดนะคะอันนี้ก็คือภาระงานในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน เมื่อนักเรียนทำความเข้าใจแล้วนักเรียนก็ทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยค่ะ